หิวข้าวใช่ไหมดูฝนตกเพื่อนๆเนี่ย ออกมาลื้อขยะเนี่ยเนี่ยตีสองจะครึ่งแล้วมามาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนี่ข้าวน้ำซับนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินหรอกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะ แม่ไขรถก่อนแป๊บนึงอ่ะมากินตรงนี้มาเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่วางตรงนี้ให้มาหนูมาสิคะ อ่ะมาลูกมาเนี่ยอ่ะ อ่ะแม่วางหลบตรงนี้นะอันนี้อย่างเยอะเลยนะเนี่ย กินได้สามตัวเลยสี่ตัวเลยอ่ะมากินนะคะ มากินแล้ว แม่ไปแล้วลูกมามากินเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้แม่ไปแล้วลูกฝนตกเพื่อนๆฝนตกค่ะ ไปละไปละ ข้าวใช่ไหม มา เดี๋ยวแม่เอาให้ลูกมามากินข้าวนี้มาสองตัวนี้อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย แม่วางตรงนี้นะลูกแม่มีให้เยอะเลยเนี่ย หนูมากินตรงนี้นะคะ อ่ะ มากินลูกเดี๋ยวแม่จับถุงดีๆให้หนูมากินนะคะสองตัวเนี่ยปิดถนนเพื่อนๆเดี๋ยวต้องออกทางเดิม ทำถนนเนี่ยหน้าไลฟ์วินวิน วินวินวินอะไรนะ ไลฟ์วินวันเล่อ่า อ่ะ แม่ไปแล้วนะเนี่ยของกองนะเนี่ยเนี่ย ตีสองครึ่งแล้วแม่ไปแล้วลูกไป ไปรีบกินแล้วไปหาที่หลบฝนไปลูกไปไป น้องกินแล้วค่ะตากฝนโถหิวข้าวลูกเอ้ย กินเลยลูกกินเลยลูกแม่มีสองถุงกินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยลูก เนี่ยเพื่อนๆดู ดูทั้งดาว ทั้งน้ำตาลทั้งสามสีนะ วิ่งมาส่งแม่ดูสิฝนก็ตกลูกเอ้ย ไปไป ขอบใจลูกขอบใจลูกมาส่งแม่แค่นี้พอลูกกลับไปลูกฝนตกกลับไป ส่งแม่แค่นี้พอกลับไปลูก พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วกลับไปลูกดูดิมาขวางรถแม่เนี่ยกลับไปกลับไปลูกกลับไปลูก ไปแม่ไปแล้วลูกฝนตกไปหาที่หลบฝนลูกไปไปไปแม่รู้ ดูเพื่อนๆจะตีสามแล้วน้ำตาลไม่ต้องตามแม่ลูก น้ำตาลไม่ต้องตามแม่กลับไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาหาไปไปไปลูก เพื่อนๆคะ เมื่อกี้ที่แพทเข้าซอยผิดแล้วเขาปิดถนนเพื่อนๆปรากฏว่า กุญแจสำรองรถแพทหายเพื่อนๆเพราะว่าฝากระโปรงถังเปิดไม่ได้ มันต้องใช้ ใช้กุญแจสำรองกดรีโมทซึ่งตอนนี้แพทกำลังวิ่งกลับไปที่เดิมเพื่อนๆไกลมากเมื่อกี้ไปเจอกลุ่มเจ้าน้ำตาลเปลี่ยนน้ำเรียบร้อยปรากฏว่าเขาวิ่งตามไปส่งแพทแพทก็จอดจะเอาขนมเอาอะไรให้เขากินปรากฏ หากุญแจสำรองไม่เจอเพื่อนๆไม่รู้ไปไหน เนี่ยเดี๋ยวต้องกลับเข้าไปที่เดิมเพื่อนๆตรงถนนที่เมื่อกี้แพทเข้าผิดแล้วมันถนนมันขรุขระขรุขระ ถึงเซเว่นแล้วค่ะ นี่ตีสามแล้วนะเพื่อนๆ ตีสามห้านาทีแล้ว ต้องวิ่งไปตรงเส้นเขาน้ำซับอีกเอ้าขับเลยอีกแม่คุณทุนหัวมาถึงเกือบจะถึงไอ้นี่ละเครือสาพัฒน์ป๊าดขับเลยเซเว่นนั้นแล้วเพื่อนๆ โอ้ยจะบ้าตายง่วงนอน ตีสามกว่าแล้วเพื่อนๆกุญแจสำรองหายค่ะเพื่อนๆค่ะ เซ็งมากเลยโอ้โหวิ่งเข้ามากลับรถในปั๊มเพื่อนๆกลับก่อนกลับก่อน เดี๋ยวปิดก่อนนะคะเพื่อนๆถึงแล้วค่ะเพื่อนๆซอยนี้แหละค่ะ มันทำถนนใช่ไหมเมื่อกี้แล้วก็แพทเข้าไปไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะออกไปหาแสนดีได้นะเพื่อนๆแต่เขาปิดถนนซึ่งเมื่อกี้ก็เจอหมาใช่ไหม ก็เลยจอดให้ข้าวหมาเนี่ยถนนเป็นอย่างนี้เพื่อนๆแล้วตรงนั้นข้างหน้าก็ปิด เนี่ยก็เมื่อกี้ก็ลุยออกมาแต่ ไปปิดฝากระโปรงอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านซึ่งภาวนาให้เจอกุญแจสำรองนะนี่วิ่งมาตั้งไกลเพื่อนๆเขาน้ำซับนะแถวนี้ โอ้หวาดเสียวเหลือเกิน จะเจอไหมนะเมื่อกี้พระจอดตรงนู้นเพื่อนๆที่ให้ข้าวน้อง ขอให้เจอนะ เดี๋ยวลงไปดูก่อน เจอหรือเปล่า เจอไหมนะกุญแจสำรอง ถ้าหล่นก็ต้องหล่นอยู่แถวนี้เพื่อนๆนี่ไงเพื่อนๆนี่ไงกุญแจสำรองรถแพทเพราะเมื่อกี้เอาถุงข้าวมาให้น้องตรงนี้น้องไปหมดแล้วโถถังกะละมัง โอ้ยโชคดีอ่ะ เจอแล้วเพื่อนๆโอ้ย วิ่งมาตั้งไกลขอบคุณ ขอบคุณสวรรค์ <laughs> แล้วก็เจอแล้วค่ะเพื่อนๆอยู่หน้า ไลฟ์บัลเล่ตอนนี้กี่โมงละ ตีสาม ได้กุญแจแล้วโชคดีกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จับหมาจรทำหมันอีก